เอาล่ะทุกคนต้อนรับสู่ superbox-siege-defense เอาแล้ว วันนี้พี่โอมาพร้อมกับ นี่ skin Chainsaw Man แล้วก็นี่คือท่า Saw Slash ฟาร์มฮ่าฮ่า ร้ายกาจ บอกได้เลย น้องคนไหนอยากจะมาแบกพี่โอแล้วตอนนี้เดี๋ยวพี่โอแบกให้ไหมล่ะ แหมอดเก่งเหลือเกิน <laughs> เอาล่ะ เมื่อเช้าพี่โอได้ลองทดสอบ live stream นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ใช้ได้เลยทีเดียว แต่ไม่มีน้องๆเข้ามาดูสักคนเวลาน่าจะไม่ตรงกัน จัดการพวกมันซะ เราคือ Chainsaw ไอ้เจ้ามดปวก ไอ้เจ้ากล่องหัวเหลืองนี่แน่มรณะไปซะ แถมใบมรณะบัตรให้ ไม่ยาก เอาล่ะ มาเลย ถึกมากตัวนี้ต้องบอกว่าถึกจริงๆ เลือด1,500ชักกระเดวทั้งหมด เอาละจำไว้ว่าคุณสามารถปิดกล่องเพื่อฆ่าได้ทันที ไม่จำเพราะรู้อยู่แล้ว อยู่ไหนกัน มีอาวุธใหม่ๆมาไหมข้างบนฟ้าลอยมาแล้ว ติ้วๆเลยทีเดียว หวัดดีจะมาแกล้งน้องชายฉันหรือไง นี่แน่ ฆ่าให้เรียบ ไม่สะเทือน เลเซอร์ทำอะไรข้าไม่ได้ ให้มันรู้กันไปวัยรุ่น มา Chainsaw นี่กระทืบก็ได้ ไหน มีตรงไหนอีก ให้ตายเถอะมันซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค ระวังด้วย ฉันตรวจพบกล่องทรงพลังใกล้ๆ ไหนก็กล่องทรงพลัง นั่นเหรอ นั่นทรงพลังแล้วใช่ไหม มา ทุกคนกำลังอยู่กับ Overhead และนี่คือพี่โอ วันนี้เหมาะเหม็ง เหมาะเหม็งเหม่งจ่าย เอาล่ะ จัดการให้หมด นี่แน่ Saw Slash เลื่อยฟัน บัวผันฟันยับ เอาแล้วจากกี่ตัวก็มาปุ๊บ ดังก็ให้ Gunner Box เหรอ กระจอกมาก เจ้าพวดมดปวก สุดยอดไปเลย แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามีคลื่นจะแข็งขึ้นจากที่นี่เท่านั้น โชคดี อะไรล่ะ เฮ้ย ยิงลับหลังเหรอ เฮ้ย กระจอกไป ไอ้เจ้าพวกมดปวก เลือดฉันไม่ลดหรอก อ่ะ ยืนรับให้ดูเลยอ่ะ ลดไปนิดหน่อย ไม่ระดับ Chainsaw Large Chainsaw Man สุดยอด เจอกันหน่อย เออ อย่างนี้สิ มันค่อยคู่ควรกันสักนิดหนึ่ง เอาพวกมดปวกมา มันจะไป พอยาไส้อะไรล่ะ ไม่ทันได้คันมือคันเท้าเลย ยิงมาเถอะ ไม่มีปัญหา อมตะอยู่แล้ว Vote to end game ไม่ ทำไมต้องโหวต to end game ไร้สาระเจ้าระเบิดมา ใครจะมาโหวต to end game ไร้สาอ้าวโหวตเฉยเลยว่ะ อะไรเนี่ย กำลังได้เรื่อง และพวกแกจะเล่นอะไรเนี่ย ไปเล่นด้วยก็ได้อะ มา BNM เป็นตัวอื่นได้ไหมเนี่ยตระกูลดาบเลื่อยไม่เอาตระกูลจับเวลาได้ไหม ตอนนี้มี 4,000 กว่าพีแล้วครับทุกคน Last Timer Unlock มาแล้วครับนาฬิกา ตัวจับเวลาแตะคืออะไรวะเตะอ๋อเตะ เตะได้ด้วยนี่ไง Last Timer ขอลองของซะหน่อย เอาหมวดอะไรดี หมวดล้อมยากไหม หมวดอะไรอ่ะหมวดล้อมยาก หมวดกำล้อมยากนี่ เล่น hard mode ซะหน่อยอ้าวเฮ้ยทำไมอ่ะ เดี๋ยว มีโหมดความตายด้วยนะ มาเลย เราจะเรียกตัวนี้ว่าอะไรดี Bomb Man ได้ไหม Bomberman ดูมันเหมือนนาฬิกาแบบ เหมือนระเบิดเวลาไงไม่รู้เอาล่ะ มันคือตัวอะไร ไหนใครรู้บอกหน่อยสักทีสิปกติหมัดนี่โอ้โหกระบวนท่ากังฟูมากเตะ โอ้โหคาราเต้สุดๆเอ้ย แกก็เป็น Large เหมือนกันใช่ไหม Large Speaker แล้วศัตรูมายังเนี่ย บ้าบอไม่เห็นมีศัตรูมาสักคน เอาอะไรดีเนี่ย แกโหวตยังเฮ้ยมาแล้วหวัดดีเจ้าจิ๋ว Telescope A ก็มาด้วย มา สวัสดีนี่คือกล้องโทรทัศน์ทั่วไป ที่นี่เต็มไปด้วยกล่อง เฮ้ยลงมาอย่างนี้ได้เรื่องสิครับอ่ะ ปังเขาให้เตะไปนู่นเลย พลังเตะอย่างกับซันจิ อ่ะ อะไรเนี่ย ตรวจสอบให้แน่ใจตลอดเวลาเนื่องจากมีรายงานเกี่ยวกับกล่องที่ใหญ่กว่า ดีมากเจ้าตัวจิ๋วนี่เตะกลิ้งไปนู่นเข้าซอกตึกวิชาเตะเข้าซอกตึก ว้าวสุดยอด เฮ้ยโหเตะโฮมรันไปนู่นเลยตัวเองดีมาก Telescope A มันมาบนตึกกันแล้วทุกคนไม่แน่เตะไปนู่นปิ้งเตะไปนู่นกลิ้งโคโล ปังเขาให้เตะดับดิ้นตัวแตกไปซะ ฮ่า ข้าคือตัวอะไรวะเนี่ยข้างหลังเป็นนาฬิกาจริงๆข้างหน้าก็เป็นนาฬิกา ข้างหน้าเป็นดิจิตอลข้างหลังเป็นอนาล็อก จะเรียกว่า clockman มันก็ไม่ใช่ไหม มันดูเหมือนระเบิดเวลาซะมากกว่า ไหนมีตัวไหนอีกลงมาได้เลยพรรคพวก ไหนล่ะ มาแอบตรงไหนอีกเนี่ยยังมีอยู่เลยเหรอ ฮัลโหล สวัสดีเอ้ยนู่นเหรอ เห็นแวบๆทำไมตรงนั้นมัน มองเท่งอยู่นั่นล่ะ พ่อคุณ แกโดนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวปีนอย่างงี้ปึ๊บ เดี๋ยว ปีนก็ไม่ได้อีกตัวใหญ่ อ้าวปีนได้เว้ยเฮ้ย นี่มันน่าจะแอบอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม นั่นไงไอ้เจ้านี่เตะทิ้งซะ เด้งไปซะนี่ เรียบร้อย เตะตัดมุมตึก เอ้ยกระโดดสูงก็ไม่ได้อีกโอ้โหตัวนี้ ทำยังไงวะเนี่ย เราจะต้องไปยังไงล่ะเนี่ยหวัดดีตัวเองนี่ไม่ท่านบอกอ่ะนี่อุ้ยไอ้นี่มันเป็นเหล็กใช่ไหมนี่อ่ะเตะ กิ้งโคโลไปซะ เราต้องตามหามันใช่ไหม ตามมันไปเรื่อยเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเตะ ลูกเตะฟรีคิกนี่ฟรีคิก สุดยอดเป็นไงล่ะ กลับฐานแป๊บนึงก่อนไปช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่ง มันไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ย ปะเตะตึมเต็มที่ เรียบร้อย จัดว่าแจ๋วมาละไอ้เจ้าพวกนั้น ฟรีคิกยาวๆปุ้งเอาให้กระเด็นไปนู่นเลย ฟรีคิกเบคแฮมนี่ ปุ้งเขาให้เตะเขาให้โรนัลโด โหโอ้โหลูกเตะ เตะทีสไตล์เลย หวัดดีตัวเอง โพะเขาให้กลิ้งไปนู่นชักกระเดวกระเดว หลายตัวเลยใช่ไหมเอ้ยทำไรนี่นะทำไรริ้วล้อฉันนั่นน่ะ พวกแก นี่ กระตุกหนวดเสือใช่ไหม เตะเขาให้โคตรตึง โหดจัดประหยัดจริง ปิ๊งทำอะไรเนี่ยปิ๊งปิ๊งด้วยคนเฮ้ยทำไมตึกมันเกิดอะไรขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหวัดดีเจ้าใจแอนลำโพง มีอะไรอีกอะ มีอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย นั่นไงมันน่าจะอยู่ในซอกนั้นแน่ๆแหละ ดูทรงคงจะใช่เอาอีกแล้ว เฮ้ยอะไรกันเนี่ยดีมากเทเลสโคป A นี่ตึกเหลือเตอร์ติสเนี่ยอย่างกับตัวต่อหมุนไปหมุนมาก็ได้ด้วยเมื่อกี้ เอาล่ะ อันนี้โดยเฉพาะมีพลังชีวิตจำนวนมากแต่ความเร็วต่ำการปิดมันอาจจะเป็นอันตราย ไอ้พวกนั้นน่ะเหรอ มาเลยปิ๊งแล้วทีหนึ่งไม่แคบลูกเตะฟรีคิกนี่ เฮ้ย วันคิกเตะทีเดียวก็ตาย อะไรยิงอะไรตัวเอง เรียบร้อย เอาล่ะปกติหมัด เจอปกติหมัดบ้างใช้เท้าปวดขาไปหมดแล้ว ไหน มีอีกไหม ปัดโทกระจอกมากนี่วิชากังฟู ท่าไม้ตายเราคือท่าเตะนะครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย หมดยัง ดูทรงน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า หรือไปซ่อนที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ เฮ้พักพวก ทำไมมันเงียบๆล่ะ มันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยตามหาก่อน มีตัวไหนไหม อยู่ไหนวะ เฮ้ยพักพวกช่วยเราหาหน่อยสิ มันน่าจะเป็นตัวจิ๋วๆที่อยู่แถวๆนี้แหละ มันมี item drop ลงมาด้วยทุกคน นั่นไงอยู่ตรงนู้น ทำไมต้องไปอยู่ตรงนู้นเอาอะไรกัน มีอะไรเนี่ย เฮ้ย มา โอ้มันแอบอยู่ตรงนู้นเนี่ย เจ้าเห็บ ไปแอบทำไมตรงนู้นวะเนี่ย มานี่มา เตะเอาให้นี่ กลิ้งซะอ้าวมีอีกเหรอโหพระมา เตะเอาให้นี่ มีคนมาขอเป็นเพื่อนซะแล้ว เตะเอาให้ตาแว่น2ทีใช่ไหมฟรีคิกทีเดียวไม่ตายอ้าวไม่เป็นไรกดชักโครกไปเลย ชำระล้าง ให้เรียบร้อย มีอีกไหม ตัวเองปกติหมัด มาเลย ปกติหมัดผัวเขาให้โอ้โห ตบทีกิ้งกล่องแตก มาเลย จะพวกขบวนการเคอรี่ เขาให้โหพระ ตบสักทีหนึ่งอัปเปอร์คัต นี่ รู้เรื่องรู้เหลืองกระเบื้องแตก แม่ น่าจะมีพรรคพวกมาเล่นมากกว่านี้ซะหน่อย ให้ตายเถิดจอจี้ แม่เอามือไขว้หลังตลอดเวลาด้วย จะเป็นคนสำรวมไปถึงขนาดไหนเนี่ยจอมสำรวม นี่ฉายาจอมสำรวมแล้วกัน ไปไหนอีกแล้วเนี่ยอย่าบอกอยู่ที่จุดเดิมอีกนะ มันชอบไปแอบจุดเดิมเสมอใช่ไหมนั่นไง จะไปแอบจุดนั้นอะไรนักหนา ทำลายตึกก็ไม่ได้บาบอนะจอจี้มานี่ ไปอยู่อะไรตรงนั้น2ตัวตบตบตบเรียบร้อยกลิ้งไปซะ นั่นแหละดิ้นอยู่ตรงนั้นแหละ เอาละทุกคน ตอนนี้พี่โออยู่กับเพื่อนๆแค่2คนเท่านั้นแล้วมีริ้วล้ออีกจำนวนหนึ่ง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ มาแจมกันเยอะๆดีกว่าใครที่ชอบนะครับพี่โอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่โอซะหน่อย แล้วก็อยากมาเล่นตามก็เวลาตรงกันเล่นได้อยู่แล้วโธ่ แต่เวลาเราไม่ค่อยตรงกันไง แหมอ่ะโอเคตุ้มเตะระเบิดไปนู่น อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่า และนี่คือจะเรียกว่าตัวอะไรดีวะ สักอย่างแล้วกันเป็นมนุษย์เวลามีทั้งดิจิตอลและอนาล็อกเอ้ย อ้าวคอนโดเปลี่ยนไปอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ